ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นาสาวหนองคายมาอีกแล้วนะคะ วันนี้นามาทำยำถั่วงอกนะคะ เส้นมาม่าค่ะ ยำถั่วงอกเส้นมาม่า เครื่องปรุงก็มีตามนี้นะคะ เครื่องปรุงก็มีดังนี้เลยจ้า ส่วนน้ำยำนาจะเติมพริกป่นลงไปก่อนนะคะ ในน้ำยำก็จะมีน้ำตาล น้ำตาลทราย น้ำปลา แล้วก็น้ำเปล่านะคะ แล้วก็อูมามิ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ตัวชูโรงหมูสับนะคะ น้ำหมูสับ เสร็จแล้วเราก็เติมเครื่องเลยค่ะ ก่อนทำล้างมือสะอาดแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ มีเห็ดหูหนูนะคะ ลวกทุกอย่างสุกแล้วนะคะ ลวกทุกอย่างสุกแล้วก็นำมา นำมาปรุงเลยนะคะ เตรียมไว้แล้วค่ะ ลวก ลวกเสร็จแล้วก็น็อกน้ำเย็นนิดนึงนะคะ ไม่ให้ ไม่ลวกนานนะคะ ไม่ให้เขาเละค่ะ ที่ใส่จานเพราะว่ากลัวมองไม่เห็นกันนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ น่าใส่ผงปรุงรสของเขาลงไปด้วยนะคะ เพิ่มความเปรี้ยวนะคะ เสร็จแล้วก็จะเติมผักนะคะ ยำแบบบ้านๆสไตล์นานะคะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ชอบกดไลค์ใช่กดเลิฟเลยจ้า อืม ปรุงไปน้ำลายสอไป เหลือมะนาวนะจ๊ะ ใส่ทีหลัง มะนาวนี้ใส่ไปชิมไปนะจ๊ะ แบบนี้นะจ๊ะ สไตล์นา ใส่ไปชิมไปจ้า เดี๋ยวจะเปรี้ยวเกินเหตุ น้ำตาลทรายก็ใส่ไปแล้วนะคะ ทุกอย่างใส่ไปแล้ว ผงปรุงปรุงฟรุ้งฟริ้งก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่ๆเพื่อนๆก็นำไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ถ้าชอบ อืม อร่อยแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นาขอตัวลาไปก่อนนะคะ พี่เพื่อนๆท่านไหนชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ยำถั่วงอกค่ะ เส้นมาม่า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ